สวัสดีครับ วันนี้เราจะเล่น Minecraft PE 0.12.1 กันครับ มินแล้วกันคืองงๆเล่นกันเลย คลิปนี้เราจะเล่นแค่10 นาทีเพื่อเป็นการรอคนดูครับ <laughs> ไม่ใช่ ผมจะทำเป็นโปรเจกต์ครับ หลังจาก ความรู้สึกผมอะ หมอคลิปนี้ผมจะแค่ทำบ้านเล็กๆกันครับ 3x3 อะไรแบบเนี้ย เล็กไปแล้ว แล้วหนูเขาได้อะตอนนั้น โอเค ที่อัปเดตมาก็คือญี่ปุ่นเนี่ยกด2ที่แล้วมันจะนั่งได้ครับ ส่วนมันก็มีนรกให้นะ ถ้าทำแบบในคอมเนี่ยครับ ชัดเลย ผมลองแล้วแต่มันก็ยังไม่มี Wither ครับ Wither ทำเองก็ไม่ได้ครับ Wither คงจะอาจจะต้องหาครับ ยังไงเนี่ย Minecraft ยังไม่มี Minecraft PE ยังไม่มีบอสอยู่ครับ นี่คือปัญหาโลกครับ โลกแตกครับ ยังไม่ถึง 3 2 1 หมด แล้วก็ทำกันต่อเลย แทนที่เราจะทำขวาน เราโง่ครับ เราคือสูงที่ไม่ใช่แล้ว โอเค นี่ครับ5คูณ5ครับ ไม่ต่างครับ พอดีผมอัดไป 40 นาทีอะแต่มันก็แต่ความจำมันเต็มครับ เพราะผมใช้ระดับ 20 เมกอะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น 8 เมกแทนนะครับ ผมลอง สัก 10 นาทีก็คงจะพอเนี่ย เอา 10 นาทีเพื่อเรียกน้ำย่อยครับ ปลูกต้นไม้ทดแทนโลก ก้าวไปเลยกับ นี่ขวานนี่ เมื่อกี้มองเห็นแล้วว่าแล้ว รู้เลยแค่นั้น มันก็ยังเป็นบั๊กแหลกอยู่ครับ บั๊กคือมันชอบแหลกอะ เหมือนกับลงมดอะ มันยังไม่ถึงเวอร์ชันเต็มครับ ทีนี้เสียงที่ขอไปกันด้วยนะครับ ปลูกต้นไม้ทดแทน sapling แล้วก็ทำไม้เลย ให้มาเด็กครับผมกันครับ อยู่นี่ เราทำมากไปครับ ก็ใช้ได้อยู่ มาพอนี้ครับ นี่คือโปรเจกต์ของผมครับ นั่นก็คือโปรเจกต์คริโตไม่ใช่ project survival นะครับ บ้าเสียดีกว่า ทำประตู หนึ่ง มี ทำนอกประตูด้วยครับเนี่ย เอาเว้ย ทุบดีกว่า ขวานมีไม่ใช้บ้า สมถะครับ ต่อตัว กับบ้าน ประมาณว่าคลิปนี้ผมจะแค่ทำหลังคาบ้านนี้เสร็จผมก็จะจบครับ เพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยงงๆครับ ชาวบ้านเรียกน้ำย่อยแต่ผมแค่อัด10 นาทีครับ พูดอยู่ตลอดเลยใช่ไหมครับตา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 ไม่ใช่ครับ ตอนแรกผมดีใจมากครับที่มันเวอร์ชันนี้มันออกอ่ะ ผมเพิ่ง <laughs> จะรู้ตอนที่ชาวบ้านเขาโหลดกันนั่ง1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าไม่ต่าง ผมได้โหลดฟรี เสียเงินหว่าใช่ไหมใช่ไหมครับ เฮ้ยของหายไปไหนอะ ประมาณว่าที่ผมแจกไหมครับ0 0.10 เอ๊ะ0.12.0.2.1อ่ะ ก็เป็นพ่อ ฉลอง12 subscribe ครับ บ้านนี้เป็นบ้านซอมบี้ครับ ไม่มีแสงไฟครับ แล้วก็ต้องไปขุดถ่านกัน เดี๋ยวที่คาไปอยู่ในนั้น แล้วเสียบมาไปฟรีครับ ไปขุดฐานกันดีกว่า จะแก่แล้วครับ สับเป็นขวานครับขวานจากพีบีทุย เลเวลยังไม่อัปเดตมันมีตัวไอ้ชาร์จนะ ลืมดูเลย ไอ้บ้า บาททั้งหลาย ทำไมซ้ายไม่เรื่องคงจะเป็น บั๊กเกมอยู่ ในคอมมันก็มีหน้าที่ซ้ายไม่ร่วง คุณจะเน้นตอน generate โลครับ generate โลธรรมดามันจะไม่เป็นไรครับแต่เวลาระวังมันจะเป็นครับ กดฐานดีกว่ากดฐานกดฐาน ผมไม่มีอะไรจะพูดครับ ในคลิปนี้ผมจะไม่ค่อยพูดแล้วกัน เสียงผมแหบด้วยไง เลเวลไม่อัพสักทีป้า ลงมาซะเร็วมา เอ้ยมีข้างๆว่ะลืมดู เกือบจะเสียฟรีครับ ไม่มี เลเวล 1แล้ว คุยให้หมดก่อนครับ ยังไม่อัปเดตเลย ผมอยากให้มันเป็นตัวเต็มมาหมายถึงมี Wither กับ Ender Dragon ผมลองทดสอบเขายังไม่ได้ Ender Pearl จาก Enderman ครับ บ้านผมดูกลมเกลืนกับดินมากครับ ผมนึกว่าดินนะครับตรงเนี้ย เอาเฮ้ย นี่ทำแสงสว่าง เรียบร้อย นี่คือบ้านของผมเดี๋ยวผมจะบอกโปรเจกต์ครับว่าผมจะทำอะไรมั่ง กับโปรเจกต์งูนี่ครับ ใครชอบก็กดไลค์ครับ ใครชอบมากๆก็กด Subscribe ครับ ยังไม่จบคลิปนะครับ <laughs> แล้วพูดทำไมวะ แรกๆ สี่ sapling เยอะเลยครับ ปลูกต้นไม้ต้นโลก มีแต่พวกปลูกตัดไม้ทำลายป่าครับตอนนี้เราต้องปลูกต้นไม้ก็งูครับ ตอนนี้เราจะตายเพราะเราไม่มีเนื้อครับนี่ไง เอาเนื้อเจ้าไม้ข้ากินซะ คำสั่งของข้าคือปรสิตเฮ้ย ปรสิตบาปแล้วครับ หลอดอาหารเราก็จะหมดครับ เดินช้าจังเลย เปิดประตู ล้อมเผาคลิปนี้เอาแค่นี้อีกงานหนึ่งก็จบ สรุปคือเราแค่ตัดไม้ครับ เพราะฉะนั้นอีกแค่แป๊บเดียวครับ ไม้อยู่ไหน โอเค ทำหีบได้แล้วครับ แต่เราตัดไม้ให้จบต้นครับ ให้ทั้งหมดทั้งต้นครับ เราก็จะเขียนว่าขุดต้นไม้ครับเราก็จะพูดว่าขุดต้นไม้ครับ เพราะฉะนั้นลงเหมืองเราจะเรียกว่าตัดเหมืองครับ ทุยใครสอนว่าภาษาบ้าๆแบบเนี้ย นี่เราก็บ้ากับตัวเองครับ นี่ เราจะเสร็จโปรเจกต์แล้ว <laughs> บ้าดิ โปรเจกต์คือทำบ้านเรียบร้อย ยังไม่มีเตียงก็ถือว่ายังไม่เสร็จครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครอยากรู้โปรเจกต์อะไรก็ดูใต้คำอธิบายใต้ภาพนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ